ผมได้บอกว่าจะพูดรายละเอียดเกี่ยวกับแมปใหม่ที่ชื่อว่า Disaster Robbers กันนะครับ ก่อนที่เกมจะเปิดจริงๆภายในปีนี้ว่ามันเล่นยังไง ผมก็ได้ไปดูข้อมูลมาคร่าวๆแล้วนะครับสำหรับตัวเกมนี้จะไม่ใช่เกมแนวแหกคุกเหมือนกับ Mad City และ Jailbreak ที่เรารู้จักกันนะครับ แมปนี้จะมีระบบที่ต่างกันออกไป โดยประเภทของแมปใหม่ก็คือ Open World บวกกับ Survival นะครับ ถ้าให้พูดแบบเข้าใจก็คือให้เราเอาชีวิตรอดจากภัยพิบัติผสมผสานกับการทัวร์แมปแล้วก็การปล้นของตัวเกมไปด้วย โดยจะเหมือนกับเกม Natural Disaster Survival ที่เรารู้จักกันดีนะครับ และเกมนี้ก็ยังสามารถเก็บเงินจากการปล้นเพื่อไปซื้อรถซื้ออะไรต่างๆที่เกี่ยวกับแมปนี้ได้นะครับ ก็จะเหมือนกับ Mad City กับ Jailbreak ที่ผมเคยพูดก่อนหน้านั้นนะครับ อย่างสุดท้ายระบบทีมจะมีเพียงแค่ Criminal อยู่แค่ทีมเดียว ไม่มีตำรวจอยู่ในแมปนะครับ ก็จะมีเพียงแค่ Criminal แต่ก็จะตัด Police ออกไปนะครับ ถึงแม้ว่าจะมีแค่ Criminal อยู่ทีมเดียว แต่คุณก็ต้องเอาตัวรอดจากเหล่าอาชญากรที่คอยสังหารเราด้วย และเราก็ยังสามารถก่อตั้งระบบแคนของเราด้วย เพื่อสามารถที่ดึงดูดเหล่าอาชญากรรมมาเข้าอยู่ในทีมด้วยกัน เพื่อเป็นพันธมิตรนะครับ ที่ผมสรุปมาให้คร่าวๆก็มีเพียงกันแค่นี้นะครับ แต่ท่านผู้ชมก็กรุณารอเกมนี้ไปยาวๆนะครับ เพราะว่ากว่ามันจะเปิดอีกแต่ผมก็ไม่ทราบนะครับว่ามันจะเปิดตอนเดือนไหนของปีนี้นะครับ ยังไงก็คอยติดตามช่อง The Boss สาธิตกันด้วยแหละ เมื่อคลิปที่แล้ว